สวัสดีค่ะ ชื่อนาน่า ศวรรยาไพศาลพยัคฆ์ค่ะ เล่นเป็นแอนค่ะ
หนูชื่อแอนนะคะ ตอนนี้หนูกำลังป่วยอยู่ เราถึงต้องคอยฉีดยาให้หนูไงคะ
ตัวละครแอนที่หนูเล่นจะเป็นคนที่ค่อนข้าง passive หน่อยค่ะ เป็นคนที่แบบขี้กลัวเชื่อคนง่าย แล้วก็ใครพูดอะไรก็จะตามๆเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเวลาที่เราโลกเวลาที่เรากลัว เราจะยิ่งเชื่ออะไรง่าย หนังเรื่องนี้มันจะมีความเป็นดราม่า thriller ซึ่งหนูคิดว่าหนูไม่เคยเล่นแบบ genre นี้มาก่อน ซึ่งพอมาเป็นแบบอันเนี้ยมันจะค่อนข้างยากในเชิงของว่าแบบเราต้อง keep ให้ tension มันขึ้นตลอดเวลา คือกราฟของ thriller มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ คือมันจะค่อยๆแบบ build อารมณ์ tension ให้ทำยังไงก็ได้ให้คนดูรู้สึกอินไปกับเรื่องที่สุด ให้แบบความตื่นเต้นความกลัวทุกอย่างให้คนดูรู้สึกไปกับตัวละคร แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น จนไปถึงจุดที่มันกลัว มากๆอะค่ะ
มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่เขาเรามารวมกันที่เนี่ย
เราอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ
ตอนที่หนูไปเห็นโลครั้งแรกหนูตกใจมากเลยค่ะ แต่ดีที่มันมีคนเยอะ คือหนูเป็นคนกลัวผีมากเลยใช่ไหมคะ แล้วคือเหมือนแบบสถานที่ถ่ายทำค่อนข้างที่จะน่ากลัว แล้วก็ดู mysterious ดูแบบเดี๋ยวทุกคนไปดูในหนังทุกคนจะรู้ค่ะ ว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกหนูเล่นเป็นเหมือนแบบ aggressive เกินไปแบบมั่นใจในตัวเองเกินไป ซึ่งพี่คงเลยอยากได้แบบ passive กว่า พอแบบปรับจูนไปเรื่อยๆ คือเราเวิร์กช็อปไปประมาณ2รอบ พี่คงเดชก็เข้าทั้ง2รอบเลย ก็ค่อยๆจูน character แบบเข้าไปกับภาพที่พี่คงเดชเห็น ภาพที่เราเห็นกับภาพที่พี่คงเดชเห็นก็ค่อยๆมารวมกันเป็นภาพเดียวอะไรเงี้ย คือหนูค่อนข้างแบบว่าเครียดนิดนึงที่มันเป็นหนังกล้องที่เขาใช้มันก็ไม่เหมือนแบบซีรีส์ที่เราเคยถ่าย มันก็เลยแบบจะกังวลว่าแบบมันโอเคหรือยัง เพราะว่ามันจะเห็นทุก detail เลยพอเขาจะเอาขึ้นจอใหญ่อะมันจะเห็นว่าแบบเราเล่นดีเราเล่นไม่ดีหนูก็กังวลว่าหนูโอเคหรือยังหนูก็ไปถามพี่คงเดชบ่อยมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้แบบดีดาแบบเล่นมากขนาดอยู่ที่กองอื่น ตั้งแต่ที่หนูอ่านบทมาหนูก็รู้สึกว่าเดาไม่ถูกเลยว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อในหนังเรื่องนี้ คือทุกอย่างมัน mysterious มาก แล้วมันค่อยๆเปิดทีละปมทีละปมที่แบบค่อยๆ reveal ให้เราเห็นแบบทีละนิดทีละนิดก็เลยเราก็เลยไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง Faces of Anne ด้วยนะคะ 13 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ลองคิดดูดีๆสิคะ จู่ๆคนเราน่าจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
เชี่ย หน้าเธอเปลี่ยนอะ